สวัสดีวันสอบซ่อม สวัสดีครับ ผมตามอภิคมครับทุกคน วันนี้ผมก็กำลังเดินทางไปสอบซ่อมนะครับ ที่ม.รามคำแหง ที่สอบซ่อมไม่ได้แปลว่าผมโง่นะ ผมแค่ไม่ว่างไปสอบเฉยๆ <laughs> เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ เดินทางอยู่ประมาณสักแถวแถวชลบุรีแล้วครับทุกคน เดี๋ยวผมก็จะไปแวะกินแมคโดนัลล์นะครับ ที่ มอเตอร์เวย์บางปะกงครับ อยากกินเบอร์เกอร์เนื้อขึ้นมา ปกติผ่านบางปะกงทุกครั้งเนี่ยก็จะต้องแวะกินแมคโดนัลล์ครับ มีใครชอบกินแมคโดนัลล์เหมือนผมไหมครับ ถ้ามียกมือขึ้นหน่อย <laughs> เอาละครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงบางปะกงแล้ว เดี๋ยวเราไปกินเบอร์เกอร์เนื้อที่แมคโดนัลล์กันเลยครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ตามไปดู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอา เบอร์เกอร์เนื้อครับ
เบอร์เกอร์เนื้อเหรอคะ
ใช่ครับ
เบอร์เกอร์เนื้อเอาเป็นชุดหรือว่าเป็นชิ้นคะ
เอาไปชิ้นครับ
เบอร์เกอร์เนื้อหนึ่งชิ้นค่ะเนื้อธรรมดานะคะ
ครับผม
ชิ้นละ49 บาทค่ะ
เอาเพิ่มเป็น2ชิ้นก็ได้ครับ
ได้ค่ะสองชิ้นค่ะ98 บาทนะคะ
โอเคครับ มันเพิ่มเป็นเนื้อสองชั้นได้ไหมครับ
อ๋อเป็น double เนื้อเหรอคะ
ใช่ครับ
ในอันเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับผม เท่านี้ครับ
ด้านหน้าได้เลยค่ะ
ครับ Yeah อันนี้ผมก็สั่งเบอร์เกอร์เนื้อนะครับ เป็นเนื้อ2ชิ้น ชอบกินเนื้อ มีใครชอบกินเนื้อแบบผมป่ะ เดี๋ยวเราจะจ่ายตังค์ จุดรับอาหาร เขาบอกว่าถ้า add เนื้อเพิ่มนะครับทุกคนมันก็จะแพงกว่าที่เราซื้อ เป็นเบอร์เกอร์2ชิ้นเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันก็เลยสั่งชิ้นเดียวแล้วกัน กลัวกินไม่หมดอ่ะถ้าเป็นแบบ2ชิ้นอ่ะแต่ว่า เนื้อ ชิ้นเดียวก็น่าจะไม่อิ่มอ่ะ เดี๋ยวก็ไปกิน ข้าวแกงที่ในมอรามต่อเนาะ ช่วงนี้กำลังหัดกินชาอยู่ทุกคนพอดีไปจีนมาก็เลยซื้อชา ที่จีนมาเป็นชาดำ นะ ก็คาเฟอีนเหมือนกัน มันก็จะจืดหน่อยแต่ว่ามันก็อาจจะได้สุขภาพหรือเปล่าเนาะ รอรับเนี่ยครับ นี่ครับได้มาแล้วเบอร์เกอร์เนื้อนะครับ49 บาทเอง นะ นี่ดูเนื้อนี่ไปกินมา อร่อย อร่อยมากคุณไป กลับดีกว่า เรานับเดินทางกันแล้ว กินไปขับรถไป อร่อยนะเนี่ย ชอบตรงที่แบบ มันใส่ความเป็นแบบ อะไรแตงกวาดองปะนิดหน่อยอร่อย ตัดเปรี้ยวหน่อยๆอร่อยแบบเบอร์เกอร์เนื้อ ปกติผมไม่ค่อยกินชีสนะไม่กินชีสเลย ไม่ใส่ชีส อร่อยอีกแบรนด์หนึ่งที่ผมชอบก็คือเป็นแบบ Subway อ่ะใครชอบกิน Subway แบบผมปะผมชอบมากมากเลยคือแบบ มันอร่อยอ่ะมันมีใส่เนื้อได้แล้วก็ mix สูตรแล้วก็เป็นแบบ ของไอ้พวกผักดองอร่อยมาก ใครยังไม่เคยลองไปลองดูนะ Subway อร่อย ตอนนี้ก็ครึ่งทางแล้ว อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งก็จะถึงม.รามคำแหงละ เดี๋ยวต้องไปซื้อหนังสือก่อน โอเค ไปกันต่อความสุขอย่างหนึ่งเวลาขับรถนะครับก็คือการฟังเพลงครับเปิดเพลงดังๆร้องเพลงตามเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าเป็นอะไรที่มีความสุขสุดๆครับ มีใครเป็นเหมือนผมอีกไหมถ้ามียกมือขึ้นหน่อย <laughs> เธอแค่ไหน แต่มีคือสัตว์ไม่ได้หลอกไปแต่ผมไม่เคยจะบอก โย โยโยโยเฮ้ยเฮ้ยแล้วมากี่คน สักมือคนสักแค่คน ตอนนี้นะครับเราก็ผ่านมอเตอร์เวย์ลาดกระบังเรียบร้อยแล้วครับ ค่าทางด่วน125 บาทจากสัตหีบครับพร้อมกันแล้วก็ไปกันต่อ ตามไปไหน ทุกคนครับตอนนี้ผมก็ถึงมหาวิทยาลัยรามคำแหงแล้วนะครับ ไม่มีที่จอดเลย โอ้รถเยอะมาก คือแบบ รถแน่นมากเลย คนเรียนรามเยอะมากแสดงว่าคนมาสอบซ่อมเยอะ ส่วนใหญ่นักศึกษารามน่าจะผมคิดว่าถ้าผมเดานะก็เป็นคนที่ทำงานเนาะ มาเรียนผมก็คนทำงานเหมือนกันมีงานประจำแล้ว โอ้เยอะมากเลย แล้วผมจะมีที่จอดไหมเนี่ย โอ้ย เนาะ โอเค จะเจอไหมนะ ที่จอดรถ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่หน้ารามนะครับมาหาหนังสือซื้อก่อนนะเราต้องมาซื้อชี้แดงก่อนนะ เด็กรามจะรู้ดีนะชี้แดงเป็นยังไงเดี๋ยวมาซื้อชี้แดงก่อนนะครับเพราะว่าไม่มีเวลาอ่านเลยเดี๋ยวไปหาชี้แดงก่อนครับทุกคน ตอนนี้นะครับเราก็ได้ชี้แดงเรียบร้อยครับนี่ แต่รู้สึกปากแห้งครับเดี๋ยวมาหาลิปมันทาก่อน ลิปมันสำหรับผู้ชายเดี๋ยวดูก่อนนะมันจะสูตรไหนครับตอนนี้เราอยู่ที่วสันต์ครับ ผมมาหา ลิปมันที่ทาผู้ชาย ตอนนี้เราก็ได้เลยนะครับ ซื้อ1 แถม 1นะครับที่วสันต์ แบรนด์อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าอ่าน แล้วน่าจะเหมาะกับผมก็เลยไปลองดู ใครรู้จักแบรนด์นี้บ้าง อ่านไม่ออกไปจ่ายตังค์กันเลยคนครับพอดีผม ผ่านไปเห็นข้าวหมกไก่ทอดครับก็เลยรู้สึกหิวนี่ซื้อเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปกินกันที่ซุ้มครับแล้วอ่านหนังสือระหว่างรอสอบนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาทากันครับว่าลิปที่ซื้อมาเมื่อกี้จะเปลี่ยนแปลงแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันนะนี่นะทุกคนผมซื้อมา2สูตรนะครับเพราะว่าเป็น ชิ้นที่2 1 บาทนะก็เลยซื้อมาสูตรนี้มา เดี๋ยวเรามา ลองใช้กันดูเจลเดี๋ยวมาดูเนื้อเจลกันนะทุกคนนะ ฟืดครีม ครีมขาวๆเลย วันนี้ตัวนี้มันช่วยปากชุ่มชื้นครับทุกคน รู้สึกปากชุ่มชื้นขึ้นนะ เอา ได้แล้วมั้ง คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่เดี๋ยวผมขอตัวไปอ่านหนังสือก่อนโอเคครับแล้วเจอกันใหม่ถ้าชอบไลฟ์สไตล์วันนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากติดตามด้วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคครับเจอกันใหม่ see you บ๊ายบาย